ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะดามนขอเปิดนะคะ ที่ชาวราศีธาตุดินกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามารับชมได้เลยเวลาที่เราอยากได้พลังงานบวกๆนะคะ ขอให้เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับตัวคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับเอาพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะ เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุดินนะ พลังงานของคุณนะคะ มีไพ่3ถ้วย3ดาบนะคะ แล้วก็ปิดมาด้วยไม้เท้าและไพ่8เหรียญนะคะ ต้องบอกว่าพลังงานชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเราต้องการการ healing ต้องการการเยียวยา หรือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเจอกับสถานการณ์ ความเจ็บช้ำ ความผิดหวังเสียใจในบางเรื่องบางราวมานะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังพยายามอดทนกับเป้าหมายความสำเร็จ passion สิ่งที่มีนะ หลายคนในช่วงเวลาใกล้ๆเนี่ยค่ะอาจจะมี connection นะคะ เพิ่มมากขึ้น มีกลุ่มเพื่อน มี ได้ออกไปพบเจอผู้คนมากขึ้นด้วยในงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคมอะไรต่างๆนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูนะคะในส่วนของ พลังงานนะคะ เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุดินมาดูกันเลย เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาได้ of Earth มาเลยนะ โอ้โห The Sun ค่ะ มาได้ of Fire มีอะไรจ๊ะ Justice นะคะ ใครที่รอคอยการตัดสินนะคะ รอคอยความยุติธรรม รอคอยการตัดสินใจที่ทำให้เกิดความแฟร์เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์หรือในอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มนรู้สึกว่าในสถานการณ์ต่อจากนี้ที่จะต้องมีการตัดสินที่จะต้องมีในเรื่องของการใช้เหตุผลเนี่ย มนว่ามันจะชัดเจนมากขึ้น คุณจะได้รับความแฟร์ได้รับความยุติธรรมนะคะ การประเมินสิ่งต่างๆนะ ตอนนี้มีโอกาสของการต่อยอดการพัฒนาไปสู่ในจุดที่มีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินมากขึ้นด้วยนะคะ หลายคนในที่นี้นะ ชาวธาตุดินพลังงานบวกมาแบบชัดเจนมาก ก็คือมีเกณฑ์ในการเริ่มต้น ความสดใสพลังงานบวกเข้ามาแล้วนะคะ โอกาสของการ success การประสบความสำเร็จ อย่างเป้าหมายที่คุณได้ตั้งใจนะคะ ก็กำลังมาด้วย หรือถ้าหลายคนเนี่ยมนมองว่าก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะมีใครเข้ามาในการเริ่มต้นทำความรู้จักหรือเริ่มต้นเป็นพลังงานบวกๆให้แก่กันด้วยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ชาวธาตุดินนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ แรนดอมมาเลยนะจ๊ะ Adelita of Air ค่ะ เรื่องราวดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินบ้างคะ มีไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะ 6ไม้เท้า และไพ่10ถ้วย โอ้โห ต้องบอกว่าหลายคนนี่ยิ้มแก้มปริเลยนะคะมนว่ามีเกณฑ์ของการที่ความรักจะเข้ามาทักทายแล้ว เป็นอะไรที่เป็นกลิ่นอายอะไรเก่าๆ คนเก่าๆ คนที่เคยดิว คนที่เคยจบกันไป หรือว่าเพื่อนเก่า คนที่คุณเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมาแล้ว อาจจะรู้จักมาก่อนแล้ว อะไรแบบนี้ก็ได้ คือไม่ใช่คนที่แบบเราไม่รู้จักเลยซะทีเดียวนะคะ มนว่ามีเกณฑ์ของการที่จะได้มาเริ่มต้นนะคะ หรือเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกัน ซึ่งทำให้เรื่องราวชีวิตความรักของคุณมันเติมเต็มมากๆในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มีความแฮปปี้ มีพลังงานความสุขสมบูรณ์ คือมันมีลักษณะของความผูกพัน ความเป็นครอบครัวนะคะ หรือว่าใครที่ตั้งเป้าหมายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไว้แบบไหนเนี่ย มนว่ามีเกณฑ์ของการ success การได้ไปต่อการประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจนะ ถ้ามองถึงในเรื่องของการงาน มนว่ามีโอกาสของการประสบความสำเร็จสูงนะคะ คุณอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรแล้วคุณพยายามมาก่อนหน้าเนี่ย เรารู้สึกว่ากำลังจะได้รับชัยชนะ กำลังจะได้รับผลสำเร็จ ถึงเป้าหมายถึงเส้นชัยที่วางไว้นะคะ สวยงามมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านะคะ แนวโน้มนะคะ outcome นะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เดี๋ยวมนขออนุญาตใช้เป็นสำหรับนี้นะคะ เรื่องราวดีๆของชาวธาตุดินนะ มาเอาคำให้เลยนะคะ เป็นยังไงจ๊ะ The Chariot นะคะ 3ถ้วยนะ พลังงานการ celebrate ก็มานะจ๊ะ The Star มีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ โอ้โห confirm ด้วย Six of Fire นะคะ 6 ไม้เท้าขึ้นมา การันตีพลังงานการ success นะคะ คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นด้วย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มันรู้สึกว่ามันดีต่อใจมากๆนะคะ คุณจะมี community อะไรใหม่ๆ มีสังคม มีเพื่อน มีเกณฑ์ในการที่หลายคนจะได้เดินทาง แล้วก็มนว่ามีความหวังมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในความรู้สึกนะคะ เหมือนเป็นการฟื้นฟูการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าตระหนักอะไรได้ดีขึ้นหลายอย่างเลย แล้วก็พลังงานความสำเร็จก็มาด้วยนะจ๊ะ ดีสุดๆเลยนะคะ ชาวธาตุดินนะ ก็แบบรู้สึกว่าพลังงานมันบวกมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ Sunday จ้า มีอะไรคะ Sword เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าช่วงเวลานี้ให้ทำสิ่งต่างๆ เพื่อตัวเราเองนะ เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยและเชื่อมั่นนะคะ ในศักยภาพตัวเอง เชื่อมั่นว่าตัวเองดีพอกับการที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆนะคะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลย รับเอาพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ